ผมก็เดินเข้าไปว่าไงวะแล้วน้องผมเดินตามมาไงไอ้แฝดเขายิ้มให้ผมว่าไงพอผมเดินไปผมแทงเลยทีแรกอะติดกระเป๋าเขาถีบผมอะผมว่าล้มผมว่าแทงเขาอีกแทงเขาก็น่าจะไปเข้ามือน่าจะไปแถวนี้มั้งเพราะมันถลับอะ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ฉันก็เป็นแค่คนเล่าเรื่องราวเรื่องของคนที่เคยอยู่ข้างใน ประสบการณ์ชีวิตที่เคยผิดพลั้งพลาดไปในวันก่อน ไม่เคยคิดให้ใครลองทำตามแค่อยากให้มันเป็นอุทาหรณ์
อืม
ไอ้ก็ไรที่มันย้ายมาจากมีนบุรีอ่ะ
อืมอืม
ก็ไม่มีอะไร
เพราะตอนนั้นเอ็ดก็ตึงอยู่
ใช่ก็ไม่มีอะไรใช่ไหมล่ะก็
อืม ครับ
คือทำมาหากินอะไรนี่แหละทำมาหากินนู่นนี่นั่นถ้าจะมีก็คือ มีเรื่องโทษสูงคือโทษสูงก็คือสมัยนั้นมันจะเป็นโทษประหารใช่ไหมคือจะย้อนไปตอนนั้นถ้าจะมีเรื่องนะ
อืม
ก็จะเป็นพวกโทษสูงพวกฉุย
อยู่ใต้นะ
คือโทษสูงเนี่ยเขาจะชอบมาเก็บตังค์ในกองงานสี่ชอบมานู่นนี่นั่นแล้วชอบมากระทืบคนแก่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วผมอะเป็นคนที่แบบว่าผมไม่ค่อยชอบอะไรแบบนี้อันนี้เกือบจะมีเรื่องนะถ้าโทษสูงลงมาเนี่ยผมจะไล่เขาจะส่งลูกน้องลงมาใช่ไหม
อืม ครับ
ก็นู่นนี่นั่นนะแล้วเราจะไล่ขึ้นไปเขาชอบแบบว่ามารังแกแล้วผมก็คุยกับเจ้าหน้าที่ลูกพี่ว่าพี่คือถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยคือโทษสูงเนี่ยลงมายึดโทรศัพท์ของงานเราแล้วคือถ้ามาเที่ยวผมไม่ยอมนะพี่ผมปลดเลยนะแล้วแต่มึงไอ้ห่าให้มันลงมาเอาได้ไงวะโทรศัพท์ไอ้เหี้ยของงานเรา
อืม เจ้าหน้าที่ไฟเขียวแล้ว
ไม่ได้เว้ย คือพอพักหลังเนี่ยโทษสูงลงมาเนี่ยจะกระดะผมหมดเพราะผมจะไล่หมดชี้หน้าด่าเขาอะ
อืม
คือเรื่องนี้เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าชื่ออะไรใช่คือผมอะขอโทษพี่ด้วยแล้วกันผมว่าคุยกับแกแล้วตอนที่หลังจากที่มันไม่มีนู่นไม่มีนี่ไม่มีอะไรเหี้ยมึงโตแล้วอะคือมึงทำไม่ถูกไอ้เหี้ยมึงกระทืบกระทั่งคนแก่เขาไม่มีให้มึงอะมึงก็มายึดโทรศัพท์เขาอะกับกูว่าไอ้เหี้ยมึงแม่งทำตัวแบบไม่เหมาะแล้วมึงไม่โตแล้วไอ้เหี้ย
อืม อ่า อืม เราท้าเลย
คือผมท้าเลย
อืม
คือตอนนั้นน่ะก็คือกองงานสี่มันก็เหมือนบ้านผมแล้วมันก็มีพวกทมมาอยู่เขาเป็นแบ็คให้ผมใช่ป่ะล่ะ
อืม อืมตั้มล้มมา
กองงานสี่กับโทษสูงยังไม่ค่อยถูกกันแล้วว่าโทษสูงก็ชอบมาละลานอะไรเงี้ย
ครับ
มีอะไรผมไล่หมดแล้วมันเกือบจะมีเรื่องอะไรเนี่ยเรื่องคนที่รู้จักกันเขาก็อยู่ในเครือของตั้มนะเขาก็ไปแฝงคอคนใต้ที่ฉุยเคยเล่าให้ฟังแล้วเขาก็ตามเรื่องกันเขาอะไรเงี้ยแล้วมันก็ขึ้นไปมอบหรืออะไรสักอย่างนี่แหละแฝงคอแล้วฟันเฟินแม่งหลุดไปเลยคนใต้
อืม
เพราะคนใต้เขาก็ไม่ยอมนะพวกฉุยเฉยอะไรเขาก็ไม่ยอมใช่ป่ะล่ะก็มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องเราพอเรื่องนี้มันเป็นเหตุบานปลายไงให้โทษสูงอ่ะไม่ถูกกับงอกันสี่เรื่อยมา
อื
ใช่ไหม
มอันนี้คือต้นสายปลายเหตุ
มันหลายๆเรื่องเพราะว่าเพราะโทษสูงมันพกลงพกเหล็กอะไรเงี้ยก็คือเราก็เริ่มคุยกันแล้วว่าคือเดี๋ยวถ้ามีอะไรนู่นนี่นั่นผมอ่ะก็จะคุยกันว่ามันมีเพื่อนผมเนี่ยก็เคยโดนโทษสูงเนี่ย
อะไร โทษสูง
ไล่ฟัน
ครับ
แล้วโดนต่อยด้วยแล้วผมไม่อยู่ผมก็กลับมาผมก็ไอ้เหี้ยแบบว่ารู้สึกว่าไม่พอใจอ่ะ
อืม
แล้วกลับมามันกำลังแบบว่าชุลมุนวุ่นวายแล้วเพื่อนผมโดนไปแล้วไง
อืม
ผมก็ไปบอกให้ในบ้านอ่ะเอ้ยมึงเอาเหล็กไหมกูดิไปหยิบมาแล้วเด็กในบ้านโดนไปแล้วไอ้ตาย
ครับ
ตอนนี้อยู่บำบัดไม่รู้ว่าโดนใครไม่รู้ว่าโดนโทษสูงน่าจะเชียนหรือฉุยไม่รู้ผมไม่รู้ว่าโดนใครคือแต่ผมมาโมโหมากก็คืองานนั้นอ่ะผมจะแก้แล้วพอดี 2-3 วันอ่ะหลังจากที่มีเรื่องแล้วเนี่ยโกแก่เนี่ยเขาเรียกไอ้ตายกับผมไปคุยผมพกเหล็กไปด้วยผมมาถามไอ้ตายแล้วถามว่ามึงเอาไงมึงจะแก้เปล่าตอนเดินไปเนี่ยคือผมว่าคือถ้ามึงยักหน้าเราก็ไอ้นี่เลยเพราะว่าตอนนั้นอ่ะคือโกแก่เป้านิ่งเขาเลยไปคุยว่าเรื่องมันผ่านไปแล้วให้จบแต่เนี้ยผมไม่ยกตัวอย่างว่าเขาเป็นหัวเขาเป็นยอดที่โทษสูงเป็นอย่างเงี้ยเพราะเขาสั่งใช่ไหมอ่ะ
อืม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 
ก็คืออย่างเงี้ย
ครับ
ในเมื่อเขาเรียกเราเป็นอย่างเงี้ยผมก็คิดว่า <coughs> มันเป็นโอกาสเราไม่มีทางเข้าไปถึงตัวเขาได้ใช่
ที่จะเข้าถึงเขา แบบง่ายๆแบบนี้
เพราะว่าเวลาเขาลงมาเนี่ยเวลาเข้าแถวหรืออะไรนานๆก็เข้าแถวเขาลงมาเยอะใช่ไหม
อืมครับ
ก็คือมันไม่ถึงตัวเขาอะไรอย่างนี้ถ้ามึงยักหน้าเดี๋ยวจัดการเลย
อืม
ก็เราก็กลับก็ได้ไม่กลับก็ได้เราไม่รู้หรอกว่าเราทำแล้วอ่ะเราจะต้องโดนอะไร
อืม
แล้วทำแล้วเขาจะตามเรื่องเรายังไงชั่วโมงนั้นผมไม่ได้สนเพราะโทษผมเยอะเราไม่ได้นักเลงนะโค้กแต่เราอ่ะคิดว่าเพื่อนเราโดนไง
อืม ครับ คือเรามองความถูกต้อง
เพื่อนเราโดนรังแกผมก็คิดว่าคือไม่ได้แล้วถ้ามึงเอาเดี๋ยวกูแก้มึงเลยแล้วเขายืนพิงประตูเงี้ย
อืมก็คือจานแก่โพธิ์ดำก็ยืนพิงประตูอยู่
ผมพกมีดสเต็กอยู่ไงตอนนั้นสมัยนั้นมีมีดสเต็กไงรับสองคมอ่ะ
ครับ
ผมก็มองหน้าอย่างเงี้ยมันก็ก้มหน้าผมก็เลยไม่อะไรเขาก็คุยผมก็คุยมึงเข้าใจพี่นะนู่นนี่นั่นเขาก็คุยไอ้ตายเพราะไอ้ตายมันโดนอ่ะ
อืม
ก็แยกย้ายก็ไม่ได้มีอะไร
เติมความสดชื่นให้คุณต้อง K&S Thailand
จนแบบมันมีเรื่องอะไรนะที่พวกที่เขาตามเรื่องที่แบบว่าคือขึ้นไปซ้ำบนห้องคนที่แขวนคอคนใต้เนี่ย
ครับ
ไอคนที่แขวนอ่ะมันลงมาแล้ว
อืม
แล้วเขาก็ขึ้นไปเก็บไอ้พวกที่ อยู่ในห้องเดียว
อยู่ในห้องนั้นอืม
แต่คนที่ทำลงมาแล้วนึกออกป่ะแต่คนที่อยู่แม่งก็ซวยไปคนในกลุ่มอาจจะรู้ว่าคือผมอะคือผมพูดได้อะฉุยเขาพูดในรายการหนึ่งเขาอ๋อช่องเขาเอง
อืม ครับ ครับ อืมอืม
ว่าผมอะก็คือมันเป็นหนึ่งในเป้าหมายของเขา
อืม
เขาพูดในช่องเขาเพราะว่าผมอะไปเจอพอดีตอนนี้ผมก็คือคิดเหมือนกันว่าคือมันเป็นความคิดเดียวกันคือเข้าใจป่ะ
ครับ ครับ
คือฉุยเนี่ยเขาเป็นเป้าหมายของผมเพราะว่าตอนนั้นนะฉุยตัวใหญ่มากฉุยเขาไม่ได้ผอมแบบนี้นะ
อืม ครับ
ฉุยเขาตัวใหญ่มากคือล่ำเลยเราก็พูดกับเพื่อนเราว่าไอ้เหี้ยแม่งเวทเดียวกับกูเว้ย
เราก็ตัวใหญ่เท่าๆกัน
ก็คือเดี๋ยวกูจัดการเองกูจองอะไรแบบนี้ก็คุยกันเล่นๆน่ะพอดีเรื่องนี้เขาไม่รู้หรอกก็คือจนมาเขามาพูดในรายการหนึ่งผมก็คิดว่า
อืม อืม
มันเป็นเรื่องที่ตรงกันอะ
อืมใจตรงกันความคิดเหมือนกัน
คือ ใช่เขาอะจ้องผมผมจ้องเขาแต่ตอนนี้คือผมก็ไปเจอเขาที่งานที่วันเกิดแจ็คสุพรรณเนี่ยเราก็คุยกันอะไรเงี้ยคุยกันปกติเพราะตอนผมไปขังซอยแดน5ก็ไม่ได้มีอะไรเพราะว่าตอนที่ผมแทงเขาไปอะเพราะผมแทงเขาที่กองเปรมอะผมแทงเขาไปเพราะว่าโดนขังแล้วก็ฉุยก็คุมซอยอยู่ไง
ครับ ครับ
มันเป็นอย่างนี้คนเนี้ยคือเขาอะมีเบอร์เมียผมซึ่งผมไปขังซอยคือผมอะคิดมากอยู่แล้วไอ้เรื่องแฟนเรื่องอะไรเนี่ย
เป็นเรื่องธรรมดาของคนคุกอยู่แล้ว
ผมกลับมาจากแดน5เขาพูดว่าเอ้ยมึงโทรหาเมียมึงด้วยนะคือเมียมึงอะให้มึงโทรหาผมแล้วเมียผมอะโทรมาบอกแกได้ไงวะแล้วแกเอาเบอร์เมียผมมาได้ไง
เออเราถามกลับ
แล้วผม เพิ่งกลับมาจากขังซอยคือหนึ่งคือค้างคาใจผมอะแล้วผมก็ใช้ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยอยู่
ก็ทำให้ยิ่งคิดเยอะคิดลึกเข้าไปใหญ่
ผมก็จนแบบหนักเข้าหนักเข้าเราอะเราแย่แล้วเวลาเราเจอเขาอะเขายิ้มแบบเหมือนดูถูกเราอะคือเราอะบ้าแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็เหมือนกระตุกเรา
มองเราเป็นคนหลุดคนบ้าอะไรเงี้ยอืม
แล้ว ไม่เป็นไรคือได้เสียคือผมอะจ้างคนที่มันมีตำรวจคนหนึ่งอะที่เขามีแฟนทำงานอยู่ที่บริษัทดีแท็กอะ
ครับ
ผมอะก็เอาเบอร์แฟนผมเนี่ยให้พี่เช็คหน่อยว่าเดือนนี้ใช้โทรศัพท์หาใครมั่งโทรหาใครมั่งเอาเวลามาให้ดูด้วยตำรวจคนนี้เขาเป็นทนายด้วยไงอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเพื่อจะเอาเอกสารเนี้ยมาประกอบกับรูปคดีข้อมูลนี้เลยเข้ามาได้ส่ง
ครับ อืม อืม
มาอย่างถูกกฎหมายไงปริ้นมาให้เลยไอ้เหี้ยแม่งคุยโทรศัพท์อะไรมันรู้เลยคุยโทรศัพท์เนี่ยเบอร์เนี้ยโทรหาคุยตี 1เลิกตี 5คุย 5 ชั่วโมงแล้วก็6
อืม
โมงคุยยัน4 โมงเช้า
คือเบอร์เนี้ยหมายถึงเบอร์คนที่มองดูถูกเราใช่ไหม
เบอร์ใครไม่รู้เพราะคนนี้เขาใช้สายตาแบบนี้
อืม อืม
ผมก็เลยสืบให้แน่ชัดไงก่อนที่ผมจะทำอะไรอ่ะก่อนที่ผมจะไปแทงเขาอ่ะก็คือผมมาระแวงโค้กอ่ะผมก็จะดูว่าผมไปนั่งข้างโค้กอ่ะเพราะมันมีเบอร์เนี้ยมันผมว่าปริ้นผมว่าทีละเบอร์ผมก็โทรหาผมไปนั่งข้างโค้ก
ครับ อืม อืม
ผมก็โทรถ้าโค้กรับโทรศัพท์อ่ะโค้กโดน
อืม
แต่มันก็โทรไม่ติดก็จนแบบว่าไม่ไหวแล้วจนว่าเราก็ร่างกายไม่ไหวแล้วทะเลาะกันแล้วเขาก็ไม่ยอมรับด้วยผมก็เลยบอกคนโตคนนึงโหแดงเขาอยู่ยานนาวาผมก็เดินไปหาเขาบอกโกผมไปแล้วนะผมอยู่ไม่ได้แล้วเดี๋ยวผมออกละขอไอ้นี่เติมหน่อยผมก็นัดเข้าไปนัดผมไป2 ทีผมก็พกมีดไปก็คือมันตอนเช้าไงคือเราก็ใส่เสื้อแขนยาวกางเกงจับหมูใช่ป่ะล่ะคือเสื้อยืดแขนยาวธรรมดาเขาก็ยืนพิงล็อกเกอร์อยู่ผมก็เดินเข้าไปว่าไงวะแล้วน้องผมเดินตามมาไงไอ้แฝดเขายิ้มให้ผมว่าไงพอผมเดินไปผมแทงเลยทีแรกอะติดกระเป๋าเขาถีบผมอะผมว่าล้มผมว่าแทงเขาอีกแทงเขาก็น่าจะไปเข้ามือน่าจะไปแถวนี้มั้งเพราะมันถลับอะ
อืม อืม
แทงแล้วน้องผมมาเข้ามาต่อยมั้งแล้วพอแทงเขาก็ถีบผมอีก
ครับ
แล้วผมก็ไปแทงน่าจะโดนแถวนี้
ช่วงแขนช่วงมือ
ช่วงมือแต่โดนตัวเนี่ยมันคือมันติดกระเป๋าก็ไม่ได้มีอะไรมากมายคือจะเล่าว่ามันเป็นเหตุที่ว่าเข้าใจผิดแล้วผมก็ไปขังแล้วก็ผมก็ไปเจอกับฉุยไงเพราะฉุยไปคุมซอยอยู่ที่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วหลังจากนั้นผมก็ไม่ได้ไปมีเรื่องกับฉุยนะคือที่เท้าฟาร์มให้ฟังก็คือเพราะว่าฉุยพูดในช่องของเขาว่าเขาอะคือผมเนี่ยคือเป้าหมายของเขา
อืมอืมอืม ครับ อืม
ผมก็อยากจะพูดแบบเอาแบบว่าเขา ขำๆว่าเขาอะคือเป้าหมายหลักของผมเลยเพราะว่าหลายๆคนอะจะรู้ดีโทษสูงอะคือจะ mark ตัวเลยใครที่ว่าตึงๆหน่อยเราก็จะอย่างเงี้ย
แล้วตอนเราไปขังได้คุยอะไรกับพี่ฉุยไหม
ไม่ได้คุยเพราะว่าแจ็คสุพรรณอยู่นั่นไงแจ็คสุพรรณเพื่อนผมไงตึงอยู่ตอนนั้นนะ
อืม
เขาอยู่อะก็ตึงอยู่ผมอะห้องผมก็ free day
อืม
ห้องผมไม่โดนจู่โจมอะเขาดูแลดีจนแบบว่าตอนแรกลงที่นั่นเพราะผมแทงเขาเนี่ยผมไม่สามารถที่จะกลับไปแดน2ได้แล้วใช่ไหมในห้องผมเนี่ยมันผูกคอตายแล้วผมหลับ
อืม
แล้วเขามาสอบแล้วอะไรก็หาว่าผมเนี่ยจ้างผมมาให้เก็บไอ้นี่เขาเรียกผมย้าย
โอ้โห เดี๋ยวก่อนคือผูกคอตายวันที่เราลงไปห้องวันนั้นเลย
ลงไปได้หลายวันแล้วก็อยู่ด้วยกันก็คือไอ้เด็กเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังพี่ใช้โทรศัพท์เนี่ยเราทำธุระใช่ป่ะมึงดูแลพี่ด้วยนะ
อ๋อ อืม อืม
ครับพี่แล้ววันนั้นผมหลับอยู่มันก็มาสะกิดขาผมอะพี่ขอใช้โทรศัพท์แป๊บโทรไปหาญาติหน่อยผมก็บอกว่าตีอะไรวะตีสี่เดี๋ยวพี่ฟังผลบอลแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเองค่อยมาเอานะผมก็เผลอหลับไปแล้วมันก็ปิดม่านในห้องน้ำ
เออ
ตอนนั้นตีสี่แล้วแต่ผมเผลอหลับไงไอ้เหี้ยแล้วก็เห็นม่านมันปิดตื่นขึ้นมาอ๋อตีห้าม่านปิดเราก็กะว่าแม่งตำไม่ว่าก็เลยไม่เรียกไม่อยากเรียกจะเอาโทรศัพท์ให้มันอะ
แล้วข้างในเนี่ยการที่ม่านปิดเนี่ยมันต้องมีคนอยู่ข้างใน
ต้องตำ
ซึ่งเราจะรู้กัน
ไม่ตำก็ต้องใช้เครื่อง <coughs> แต่เครื่องมันอยู่ที่เราเราก็อึ้งมาอ๋อไม่เป็นไร6
ครับ
โมงว่าโพเพอ่ะ <coughs> คนในห้องมึงโกโก้โกโก้ไอ้เก่งแม่งแฝนเฮ้ยอะไรวะ
เออ
ตายเปล่าตาย
อืม
เราแม่งลุกเลยไอ้เหี้ยเอ้ยเราไม่ช่วยมันทีแรกคือผมก็ไม่กล้าไงแล้วนั่นเขาก็ขาไม่ดีแล้วอีกคนนึงมันก็ไม่กล้าไอ้เหี้ยเราก็เปิดม่านดูแล้วคอแม่งห้อยอยู่เงี้ยห้อยอยู่เงี้ยคือลิ้นจุกปากอ่ะ
เออ เออ เออ
คือแล้วคือนั่งเงี้ยที่ไหนได้ผมนึกว่ามันนั่งโต๊ะแต่จริงๆไม่ใช่โต๊ะมันนั่งแล้วตูดมันลอย
อ๋อ
แล้วเชือกกางเกงอ่ะมันแฝงอยู่อย่างเงี้ยคือผมว่าทำตัวไม่ถูกไอ้เหี้ยเฮ้ยเครื่องแม่งก็อยู่ในห้องไอ้สัตว์เอ้ยแม่งทำไงเนี่ยหลอดกงหลอดแก้วมันอ่ะคนในห้องมันก็ทิ้งหมดแล้วใช่ป่ะไอ้เหี้ยตัดเชือกดีวะเฮ้ยดึงเชือกดีวะแม่งเขาหาว่าเราแฝงนี่คือรอจนเช้าอ่ะก็คือพอดีฉุยมาเราก็บอกฉุยในห้องมีคนแฝงว่ะฉุยหรือพี่กุ้งไม่รู้ผมจำไม่ได้
อืม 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 ครับ
แต่ต้องเป็น2คนเนี่ยไม่ฉุยก็ผมก็ไม่รู้ผมก็ฝากโทรศัพท์ไปแล้วผมก็เลยเรียกพี่พี่ครับแล้วก็บอกเบอร์ห้องอ่ะมีคนแฝงครับพี่แล้วห้องอื่นมันก็ตะโกนต่อๆกันพี่ครับห้องนี้ใช่ป่ะเหมือนมีคนป่วยอ่ะมันจะตะโกนเป็นทอดๆอ่ะ
เออ อืมอ่า ครับ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้ยิน
แล้วพี่แม่งหน้าห้องมาหน้าห้องแล้วบอกไอ้เปิดมาดิพี่รัฐแม่งมาเอาแล้วมึงไม่ช่วยมันอ่ะผมก็ไม่กล้าพี่เดี๋ยวหาว่าผมมาไปจับมันแฝงหรืออะไรอย่างนี้อีก
อืม
พี่รัฐเข้ามาแป้งประตูเขาถามมีอะไรปะเนี่ยไม่มีพี่เก็บหมดแล้วเขาบอกอุ้มผมก็อุ้มมันอ่ะไอคนที่แฝงอ่ะคอมันก็จุกเนี้ยพี่เขาก็ตัดเชือกเองเลยปึ้ง
เออ ครับ อืม
พอลงมาแล้วปุ๊บแม่งเหมือนลมหายใจมันเข้าอ่ะ
เออ
เราก็นึกว่ามันไม่ตายแต่มันคือมันต้องตายอ่ะก็คือเขาก็แกะเชือกที่คอออกอ่ะให้ผมอ่ะอีกคนอ่ะหามมันลงไปกระไดลงไปข้างล่างเพราะตอนนั้นยังไม่ได้เปิดห้องอ่ะเปิดห้องเดียวอ่ะแล้วก็เอาให้มันขึ้นรถเข็นอ่ะจะไปพบแล้วมันนำมาติดตรงหน้าพบนานแล้วมันไม่มีหมอไม่มีใครมันไม่มีใครอยู่หน้าประตูไม่มีคนไขอ่ะคือสรุปแล้วแม่งตาย
ครับ อืม อืม ครับ อือหื
แล้วก็เอาผมอะคือไปแยกห้องแล้วก็สอบทีละคนสอบทีละคนเขาว่ามันแฝงเองแล้วก็พูดตรงๆนะบอกพี่คือมันอะเล่นยา
อืม
เขาถามพวกมึงเล่นเปล่าไม่เล่นตรวจเยี่ยวได้มันเล่นยาแล้วมันคิดมากผมก็พูดตรงเลยตอนดึกๆอ่ะมันยังมาขอผมใช้นี่อยู่เลยแล้วผมก็บอกว่าขอโทรไปบ้านหน่อยเพราะมันมีรูปญาติมันอะวางอยู่ตรงขามันด้วยผู้ใหญ่เขาบอกว่ามันน่าจะมีคนสั่งมาเก็บมันเลยว่าจะมาเก็บอะไรพี่ไม่ดูสภาพมันเลยมันมาแฝงคอเนี่ยเขาเลยส่งผมกลับแดน2ไม่มีเรื่องอะไรแล้วจนเมื่อปี54เนี่ยมันมีน้ำท่วมไงผมมีชื่อย้ายไปน้ำท่วม
เออ แล้วเรามีชื่อย้ายไปที่เรือนจำกลางคลองไผ่เอาล่ะเรือนจำนี้ก็จะเป็นเรือนจำที่หลายๆคนนะที่
คลองไผ่ครับ
FC ช่องกาลครั้งหนึ่งได้ติดตามแล้วก็อยากรู้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในกองไผ่ถ้าท้าไว้ก็คือเอ็มโคราช แต่ก่อนที่จะเกิดเรื่องราวเข้าไปได้กี่วันนะถึงจะเกิดปัญหาเรื่องนี้
ก็หลายวันก็ผมจะเล่าตั้งแต่ต้นเลยแล้วกันนะผมย้ายไปวันแรกก็หลายคนเหมือนกันอะแต่ผมอะไปตกห้องนั้น4คน
ครับ ครับ
ที่ไปจากคลองเปรม3คนก็คือผมและน้องผมอีก2คนแล้วคนที่4เนี่ยเขามาจากเรือนจำไหนผมไม่รู้
ครับ
ผมก็อยู่ในห้องของเอ็ม
ครับ
ก็คือผมอยู่ในห้องเขาย้ายไปวันแรกเนี่ยกำลังคุยเรื่องจัดสรรที่นอนเพราะห้องมันเต็ม4คนเนี่ยต้องนอนสายกลางไม่ใช่ว่าจะมีฟอร์มอะไรมากมายใช่ไหมโค้กแต่คือคนเขาเดินเข้าห้องน้ำเรารู้สึกว่ามันก็ไม่ดีนะก็คือถ้าถามว่าอยู่ได้ก็อยู่ได้แต่มันก็อึดอัดอะแต่ถ้ามันมีทางเลือกอะเราก็ต้องเลือกในสิ่งที่ดีใช่ไหม
ครับ ครับ
ผมก็ถามคนข้างๆมีใครขายที่นอนให้ผมไหมก็คือเนี่ยผมอะมาอยู่ไม่กี่เดือนหรอกขายให้ผมก็ได้ก็คือเดี๋ยวผมกลับก็เหมือนเดิม
อืม
เอาผมเท่าไหร่3คนเนี่ยก็มีคนที่เขาไม่มีญาตินะใช่ไหมครับ
ครับ
เขาก็ขายให้3ที่นอนเขาบอกเขาขอ 6,000 ที่หมายถึงที่ไง
ที่อะ
ไม่ใช่ผ้าห่มหรืออะไรนะ
ไม่ใช่ที่นอนไม่ใช่ผ้าห่มเขาไม่ใช่
หมายถึงที่
ที่ที่เขานอนตรงนั้นนะครับ
ครับครับผมก็คือคนละ 2,000 เนี่ยผมว่าได้ผมก็ซื้อกาแฟให้เขาตอนเช้า
ครับ ครับ
เราก็นอนเข้าไปที่เขา
อืมก็เลยว่าที่นอนที่เขาคืออยู่ข้างๆ
ใช่ป่ะ ครับผมก็อยู่ในริมแล้วเขาก็มานอนสายกลางแทนเราเพราะเขาไม่มีญาติใช่ไหมห้องที่ผมไปนอนเนี่ยห้องของเอ็มนั่นแหละแต่ตอนนั้นอะผมอะยังไม่รู้จักเขา
อืม อืม ครับ
มีการละเล่นอะ
ครับ
ก็ใช่ไหมก็มีเล่นนู่นเล่นนี่เนี่ยก็มีเล่นไพ่ด้วยอะไรเงี้ย ผมก็กำลังจะเล่นการพนันแหละแต่ยังไม่ได้เล่นนะพ่อบ้านเขาแหละกำลังทำไพ่กำลังจะไอ้นี่แหละกำลังจะหาขาอะไรผมก็รู้แหละว่าเราคนใหม่อ่ะเขาก็ต้องชวนเราใช่ป่ะก็คือเหมือนกับปลาใหญ่มาเว้ยอะไรเงี้ยต้องไอ้นี่ใช่ไหมก็คือเขาจะหากินกับท้องที่มันก็ไม่ได้ก็ต้องหากินกับพวกต่างเรือนจำใช่ไหมครับเขาก็ทำไพ่ทำเนี่ยให้เราเห็นแหละ
อืม ครับ อืม แต่ซึ่งตอนนั้นเราก็ยังนั่งอยู่ตรงที่นอนเรา
ใช่ อยู่ๆวันแรกเนี่ยเอ็มเขาฉายเลย
อืม
เขาคนใหม่เลยกระทืบแล้วสั่งให้นอนเลยเขาก็ด่ากระทืบตบแล้วก็ด่าบริษัทแล้วก็นอนพวกผมก็นั่งอยู่อย่างนี้เพราะเข้าไป4คนคนที่4โดนใช่ป่ะ
ครับ
ผมก็มองหน้าคนที่จะเล่นการพนันใช่ป่ะก็คือคนนี้น่าจะเป็นพ่อบ้านเขาหรืออะไรเพราะผมก็ไม่รู้จักแล้วเขาก็ชักทีวีออกแล้วเขามองพวกผมแล้วผมก็ถามพี่มีอะไรเปล่าไม่มีอะไรเดี๋ยวเขาจัดการเองคู่คดีเขาอยู่ในห้องด้วยพี่คนนี้เขาให้คู่คดีเขาเนี่ยคนที่เสียชีวิตเนี่ย
อืม เสียชีวิตครับ
ก็คือไปคุยดิจะเอาอะไรอะไรเงี้ยนู่นนี่นั่นทางนั้นเขาก็ขึงขังอะคือหน้าเขาตึงอะ
ครับ
ผมก็ไม่รู้อะไรอะ
อืม
เราคนใหม่อะเราก็ไม่รู้ว่าคืออะไรเขายึกยักยึกยักพ่อบ้านเขาถามว่ามึงเอาอะไรเอาไอ้นี่เหรอเขาน่าจะเติมหรืออะไรอย่างนี้แหละ
อื ม
ผมก็งงเชี่ยมึงกระทืบคนใหม่เลยแล้วตบเลยแล้วชักปลั๊กทีวีแล้วบอกไอ้สัตว์นอนผมไงเหี้ยแม่งยังไงวะสรุปเขาก็ให้คู่เดียวไปคุยพี่คนเนี้ย
ครับ ครับ
ผมไม่รู้จักชื่อเขาหรอกเขาน่าจะเป็น
อืม พ่อบ้าน
ก็เปิดทีวีเหมือนเดิมตอนแรกเขาจะไม่ยอมหรือไม่ยอมแต่เขา
จะไม่ยอมในที่นี้คือจะไม่ยอมเปิดทีวี
จะให้นอน
ครับจะให้นอนหมายถึงทุกคนเลย
ผมก็ไม่รู้แต่เขาเล่นคนนี้ไปแล้ว
อืม ครับ
กลับกันอ่ะโคกถ้าโคกย้ายไปอ่ะแต่คนที่โดนมันเป็นชุดผม
อืม
แต่เพียงพวกนี้นั่งอยู่ก่อนหน้าผมผมนั่งอยู่ข้างหลังไง
ครับ
เข้าไป4โดน1ใช่ป่ะแล้วผมนั่งอยู่ข้างหลังไงเราก็คาใจว่าอะไรของเขาอ่ะ
อืม อืม
ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรผมก็ไม่รู้เพราะผมไม่รู้จักเขาใช่ไหมล่ะ
อืมเราก็ได้คิดไปต่างๆนานา ตามภาษาของที่เรา
ตอนนี้พอมาเห็นว่าพ่อบ้านเขาเนี่ยเอานี่ไปให้เขา
อืม
อ๋อเราก็รู้อ๋อเขาคงจะ
ของขาด
หรืออะไรอย่างนี้มันเรื่องจริงครับผมก็เห็นนะ
อืม อืม
แล้วมาทำแบบนี้เราก็คิดมากเลยแล้วพ่อบ้านเขาก็บอกไม่มีอะไร คุยกับผมเดี๋ยวผมคุยได้มันเป็นอย่างนี้แหละชวนผมเล่นการพนันอะไรอย่างเงี้ยผมก็เล่นการพนันแล้วมันก็ง่วงเลยเราก็ไอ้เหี้ย เขาก็มีนี่ให้เราเขามีขายให้เราเราก็นิดหน่อยแล้วก็นั่นเขาแล้วก็เล่นการพนันไปแล้วก็ไอ้เล่นน่ะได้เสียไม่เท่าไหร่หรอกแต่ค่าเนี่ยแพงกว่าอีกโอ้โห
อืม
เข้าวันแรกผ่านไปพอวันที่2คือเขาอะเอานี่มาให้ผมของอะ
ครับ
ให้ผมใส่มาอย่างดีเลยไฟออกมาเรียบร้อยแล้วผมไม่เอาเพื่อนขอบคุณครับผมไม่เอาครับแล้วผมก็3
อืม
ครั้งแล้ว
อืม
ผมก็ไปมองพ่อบ้านเขาอะผมบอกพี่มีอะไรเปล่าเพราะเมื่อวานผมวันที่เขาตบคนใหม่อะผมก็ถามเขาแบบนี้
อืม
พอมาวันที่2เนี่ยก็คือผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาแบบไหนขยันขยอผมอะผมบอกผมไม่เอาขอบคุณครับ
อืม
ผมบอกขอบคุณครับผมไม่เอาครับแล้วเขาก็จะบอกเอาดิผมก็ไปถามอีกบอกพี่มีอะไรเปล่าคือผมไม่เอาเขาบอกว่ามันให้เล่นก็เล่นเถอะผมมีอะไรเปล่าพี่เขาไม่มีเล่นไปเดี๋ยวของมันหมดมันเอาที่ไหนเรื่องมันเล่นไปเลยผมก็รับมาแต่ผมก็เล่นไปหน่อยแล้วผมก็ให้น้องผม พอผ่านไปสักพักสักก็คิดขึ้นได้ว่าเราเล่นของเขาไปแล้วผมก็ต้องซื้อคืนเขาผมก็ซื้อพ่อบ้านเขาเนี่ยพ่อบ้านเขาก็ตั้งใจเอามาขายพวกผมอยู่แล้วใช่ไหมล่ะเพราะว่าเราต่างถิ่นใช่ไหมล่ะก็คือขายแพงได้อะไรอย่างเงี้ยซื้อมาแล้วผมก็เอาไปทอนเขาเอาไปคืนเขาเขาบอกไม่เอาให้ผมมาผมให้ไปเอาเลยเพื่อน
อืม ครับ อืม อืม อืม
ผมก็เอาไปคืนเขา
ก็เหมือนเราได้ทอน
ได้ทอนใช่ป่ะไม่รู้ว่าวันที่2หรือวันที่3อ่ะมันจะเป็นต่อเนื่องกันเลยเขาเหล็กขึ้นมา
ครับ อืม
มีดอ่ะแล้วก็นั่งรับแล้วมองหน้าผมเนี่ยตอนนี้เราคิดมากละ
ครับ
ไม่เต็มก็ขาดแล้วคือเขาก็ต้องแบบว่าคือเขาน่าจะเต็มที่แล้วพูดตรงๆเลยคือร่างกายเขาน่าจะไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือณตอนนั้นนะครับคือพูดไว้ตรงนี้ว่าคือณตอนนั้นนะผมไม่ได้ไปใส่ฟาร์มเขานะคือมันเป็นอย่างนั้นนะ
ครับ อืม ครับผม อันนี้พูดจากความคิดของตัวเองนะตอนนั้น
ก็คือความคิดคือ
ว่า
ผมว่าเขาน่าจะ
ใช้เยอะหรือ
แยก น่าจะไม่ได้นอนอะไรอย่างเงี้ยครับ
<clears throat> ครับผม
มันเป็นมีดนะ
อืม
มันเป็นมีดเขารับแล้วเขา เพราะผมอะนั่งเล่นการพนันอะอยู่หลังห้องใช่ไหมครับแล้วเขาอะนั่งรับในบล็อกมันใกล้ไงครับก็คือ
อืมครับ อืมระยะสายตาคือเห็นได้ชัดอยู่แล้วว่ามองใครมองใครใช่ไหม
แล้วอาการแบบนี้ก็คือเราอะเอาไว้ใจใครไม่ได้ใช่ไหมอะเราก็ต้องคิดว่าคุณมีของอะแล้วคุณสภาพคุณไม่ไหวอย่างเงี้ยใช่ป่ะผมก็ไม่รู้ว่าเขาอะจะระแวงอะไรเราหรือเปล่าเพราะว่า
อืม คิดอะไรอยู่
คิดอะไรอยู่เพราะวันแรกเราเห็นแล้วเขาทำให้เราเห็นเลยว่าเขาเชือดคนนี้แล้วเขามานี่แล้วต่อมาแล้วเขาก็เอามีดขึ้นมาอย่างเงี้ยผมว่ามันไม่ได้แล้วผมก็เลยแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องหาของขึ้นมาผมว่าคุยกันเองเนี่ย
ครับ อืม
ตอนนี้ผมก็ระแวงแล้วผมก็บอกพี่ผมซื้อนี่หน่อยผมนอนไม่ได้ไง คือถ้าเราโดนขึ้นไปเนี่ยก็คือเราน่าจะตายอ่ะคือเราก็รู้ๆกันอยู่ใช่ป่ะเป้านิ่งมาเนี่ยคือเราตายแน่นอนใช่ป่ะบอกพี่ผมไม่นี่แล้วผมก็ใช้แล้วผมก็ไม่นอน
อืม อืม ครับ
ผมก็ไม่นอนแล้วหลังจากนั้นผมก็ไปหาซื้อไอ้นี่ขึ้นมา
ซื้ออะไรฮะ
ก็ซื้อเหล็ก ใช่ป่ะ
อืม
ซึ่งตอนนั้นมันเป็นมีดผมก็ซื้อมีดมา3เล่มก็เอาขึ้นมาคนละเล่มเราต้องทำอะไรแล้วคือเราต้องโต้ใช่ไหมครับคือมันบ้านเขาอะหาซื้อเลยก็ที่อยู่เก่าๆอะเขาหาซื้อให้ยุทธยาก็คือตอนนั้นยุทธยาดีกันนะยุทธยาที่กองไผ่ใช่ป่ะไม่ใช่ที่มีเรื่องผมก็คือก็ดีกันเพราะว่าเขามารับผมด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยแล้วมันมีเด็กอ่างทองอยู่ที่นั่นด้วยอยู่บ้านยุทธยาเนี่ยเขาก็หาซื้อให้ผมว่าซื้อมีดขึ้นไปนอนก็พกมีดอยู่อย่างนั้นนะวันไหนเล่นการพนันก็พกอยู่อย่างนั้นนะวันไหนไม่เล่นการพนันก็พกนอนไปด้วย
ครับ ครับ เราก็ผ่านอะไรมาเยอะเราเดาสถานการณ์เหตุการณ์เราต้องเดาให้มันเลวร้ายไว้ก่อนถูกแล้ว
ก็คือใช่ไหม ถ้ามึงนอนแล้วมึงไม่ไหวมึงก็เรียกไอ้นี่ต่อไปใช่ป่ะล่ะ
ครับ
มันก็น้องผมมันก็ผัดกันนอนกันแค่2คนแต่ผมอะมันปล่อยผมนอนปู่นบชวนผมย้ายให้ไปอยู่ห้องเขาผมก็ไป
ปู่นบ12ราศี
ชวนผมย้ายห้องผมก็ไปอยู่ห้องนั้นอยู่ห้องนั้นน่าจะแบบเหมือนกับโดนแกล้งอะไรอย่างเงี้ยเพราะผมเอามีดไปด้วยใช่ไหม
อืม
เอามีดไปด้วยเอาโทรศัพท์ไปด้วยก็คืออยู่ได้ไม่เท่าไหร่ก็คือจู่โจมเข้าห้องนั้นเลย ก็เหมือนกับห้องเป้าหมายอ่ะ
อืม ครับ
คือผมไปแล้วก็จู่โจมก็คือยึดมีดไป
คือเราย้ายทั้งหมด3คนเลยใช่ไหม
ผมย้ายคนเดียวน้องผมไปห้องอื่น
อืม
ย้ายไปอยู่ห้องปู่นบได้ไม่กี่วันก็คือ เราคน
คือดิ่งมา
เออ
เจาะจงห้องเราเลย
ใช่แล้วเราคนใหม่เราจะมีอะไรอ่ะ <coughs> ใช่ไหมก็คือทำไมไม่ไปจู่โจมคนเก่าล่ะก็คือคุณก็รู้อยู่แล้วใช่ป่ะอย่างนี้แสดงว่าคือคุณต้องแบบ5
ครับ
4 3 2กันแล้วเราก็ไม่ได้คิดอะไรทีแรกเราก็หาคนรับว่าจะ จ้างคนรับอ่ะ
ครับ
ว่าเราไม่รู้ว่ากฎระเบียบมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยต้องมีคนรับหรือเปล่าถ้าของมันอยู่ในห้องอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะพอดีเขาบอกว่าโยนไว้ตรงไหนก็ได้หมายถึงคนนั้นเขาบอกว่าอะไรที่มันไม่อยู่กับตัวไม่เกมแน่นอนอยู่ตรงไหนก็เรื่องของมันเขาก็ได้แค่ยึด เราก็โล่งใจเพราะทีแรกเราจ้างเขารับต้อง 20,000 นะได้ของกลางแต่ไม่มีเจ้าของอ่ะโค้ก
ครับ
มีดโทรศัพท์อะไรเงี้ยมันได้อยู่ที่ที่นอนใครเขาก็ไม่เอาเรื่องอาวุธเราก็จะไม่มีแล้วก็อยู่นั่นก็ไม่ได้มีอะไรก็อยู่แบบอยู่ไปเรื่อยๆอ่ะ
อืม
จนจะมีเรื่องคือวันหนึ่งวันที่ นั่งกัดปลา
อยู่ข้างล่าง
ครับผมนั่งกัดปลาเพราะว่าสมัยนั้นน่ะคือคลองไผ่เนี่ยมันมีปลากัดนั่งกัดปลาแล้วมีคนชื่อน้อยอ่ะแลมโบอีสานหรืออะไรอย่างเงี้ยคนนี้แหละเขาย้ายมาจากแดนสี่
ครับ ของคลองไผ่ใช่ไหมครับ
คลองสี่มาตกแดนห้า
อืม
แดนที่ผมอยู่เนี่ยแต่คือเขาก็เราไม่รู้ว่าคือเขาก็แสดงความเป็นเจ้าถิ่นอ่ะเขาก็เดินไปไหนเขาจะถือคมแฝกไปด้วย
อืม
ตัวเขาใหญ่อ่ะใครมองหน้าเขาไม่ได้เขาจะมองแบบว่าเรา
เอาเรื่องเลยอืม
เอาเรื่องเลยเขาถือไม้คมแฝกเลย
ครับ
ไม้คมแฝกที่แบบว่าเอาไว้แบบเจ้าหน้าที่หรือแบบว่าอะไรเงี้ยคือมันจะมีอย่างนี้ก็คือถ้ามีเรื่องมันจะเป็นคมแฝกข้างหนึ่งมีดาบข้างหนึ่งอย่างนี้คมแฝกแล้วมีเชือกด้วย
อืม ครับก็เหมือนข้างนอกเลยว่างั้นเถอะอืม
คือ ก็คืออย่างนี้น้อยเนี่ยเขาเรียกแลมโบอีสานมันเคยไปชิงโทรศัพท์ของพวกคลองเปรมมาตอนที่อยู่แดนสี่
ครับ
คือผมอะได้ข่าวทีหลังได้ข่าวตอนที่ว่าผมอะมีเรื่องจากแดนนี้นะ
อืม
แดนที่ผมอยู่เนี่ยนะที่มีเรื่องแทงกันเนี่ย
อืม
และย้ายไปขังที่แดนสี่
แดนสี่ ถึงจะมารู้ตอนหลังอืม
รู้ตอนหลังไงเราไม่รู้มันมายังไงก็คือข่าวมันก็มาคือว่ามันอะคือไปชิงโทรศัพท์มาแต่เราไม่รู้ว่าใครอะไรเงี้ยแต่ชุดแดนเพราะคลองเปรมมันไปเยอะแต่มันลงคนละแดนเนี่ยใช่ป่ะมันไปตั้
อืมกระจายไปตามแดน
งหลายร้อยก็คือวันนั้นเนี่ยผมนั่งเชียร์ปลากันอยู่แล้วก็ดูปลาดูปลาแล้วเนี่ยแม่งเฟี้ยงไม้มาเลยเฟี้ยงไม้แบบว่าคมแฝกอะ
อืม
เข้ามาในวงนะคือดูฟาร์มที่แบบว่าเขาทำแบบนี้ดูฟาร์มที่แบบว่าคือเจ้าถิ่นเขาเป็นแบบนี้
อืม
เฟี้ยงมาเลยบอกเฮ้ยเสียงเบาเลยเว้ยที่เรามันคือเขาเฮกันน่ะ
อืม
ทุกคนการเชียร์ปลา
ครับเป็นเรื่องปกติ
ปกติอยู่แล้วเชียร์ปลากัดอ่ะมันก็มีเฮมีเปกมีอะไรใช่ไหมล่ะการเชียร์แม่งเฟี้ยงไม้มาเลยเฮ้ยเบาเลยด้วย
อืม อืม
ผมรู้สึกว่าผมไม่โอเคแล้วคือผมคิดมากเลยนะคือผมอะเดินเลยนะคือแล้วผมก็มองมันก็มองผมอะคือมองหลุดจากห้องคนชื่อเอ็มมาเจอนี่เรื่องที่สองผมก็มองปูนบนอนอยู่ชั้นลอยผมก็เดินขึ้นไปกับโต้งเก้าแต้มหรือเปล่าไม่รู้ตอนนั้นผมจำไม่ได้แต่
ครับ อืม อ๋อซึ่งตอนเหตุการณ์นี้คือโต้งเก้าแต้มก็อยู่
อยู่แต่ผมอะเดินเข้าไปหาปูนบผมบอกว่าปูนบคือผมไม่ไหวแล้วไปผมไหมเดี๋ยวผมอะจะรับจบเองทุกอย่างจะกดไอ้น้อยคือมันอะด่าผมอะคือคนต้องเยอะมันไม่ด่าคือมันเอาไม้เฟี้ยงมาหาผมอะ
ครับ อืม
แล้วมันให้คุยอะปู่ว่าไง
อืม
ปู่นบบอกว่ามันทำงี้จริงๆเหรอบอกจริงนี่ คือไปผมเปล่าคือเดี๋ยวผมรับเองคือผมทำเองปู่แค่การคนอื่นเข้าใจว่าเดี๋ยวผมสรุปเองเพราะเรามีตัวยาวอยู่ใช่ป่ะล่ะเรามีมีดดาบอยู่ใช่ป่ะล่ะ
ครับ อืม
ผมก็พูดปู่นพว่าคือเดี๋ยวผมรับเองก็คือต่อคดีผมรับเองแล้วผมฟันผมรับเองคือปู่แค่ไปกันคนรอบนอกอะแต่ปู่นพเขาบอกว่าเขาเดี๋ยวเราก็กลับแล้วก็คิดดีๆใจเย็นๆคืออะไรที่มันปล่อยผ่านได้เราก็ปล่อยผ่านเราหาเงินได้นะโก้เราใจเย็นเขาก็ให้ข้อคิดอะไรแบบนี้
อืม ครับ
ผมบอกว่าผมรับเอง คือผมไม่ไหวอ่ะคือต่อคดีผมก็ต่อเอง
อืม
คือเรามีความรู้สึกว่าเราแบบไอ้เหี้ยเราย้ายมาน้ำท่วมไอ้เหี้ยเราไม่ได้ย้ายแบบเขาไม่ได้จับเราย้ายเราไม่ได้อยากย้ายมานะเว้ยใช่ป่ะ
อืม
เราก็ย้ายมาแค่แบบขออยู่อาศัยอะไรแบบเนี้ยอยู่ดีมาด่าเราแล้วเฟี้ยงเราเงี้ยแล้วเขาเล่นประกัดกันเป็น4 5 6 วงอะเสียงดังทุกวงอะเฟี้ยงมาวงผมอะ
อ่า อืม
เราก็ไอ้เหี้ยเกิดความไม่ได้แล้วจะสรุปเลยปู่นพบอกเดี๋ยวเราก็กลับแล้วโกโก้ใจเย็นเขาไม่ไปกับผมผมก็ไม่มีกำลังใจอ่ะก็ผ่านไปจนแบบมันหนาวมากเลยหนาวเพราะว่าช่วงผมไปก็คือมันจะสิ้นปีแล้วอ่ะน้ำท่วมมันก็หน้าหนาวเราก็นั่งกินน้ำไอ้เนี่ยน้ำหมักกันนะ
อืม ครับ
นั่งกินกันแบบให้เลือดมันสูบฉีดใช่ไหมเยี่ยมญาติกลับมาคนในบ้านเด็กยาก็บอกว่าเนี่ยพี่เอ็มมาตบเนี่ยมันไปยืนเยี่ยว
อืม
แต่ก่อนหน้านั้นอ่ะเอ็มมาท้าคนในบ้านเนี่ยชื่อเต้ยเหมือนกันเต้ยกราฟิกก็คือมันเล่นกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เออ
เราก็จำไม่ได้น่าจะมาท้าหรืออะไรไอ้เต้ยนี่แหละแต่ไม่รู้ว่าเรื่องกับเอ็มหรือเรื่องอะไรไม่รู้ก่อนหน้านั้นนะก่อนที่จะมีเรื่องนะแต่คือที่ฟังที่เขาเล่าอ่ะมันเป็นอย่างนี้ผมซึ่งไปเยี่ยมญาติคือผมก็เลยจับใจความไม่ถูกไง
อืมตัวเราไม่ได้อยู่ในแดนตอนนั้นอ่ะอืม
อ่าก็คือไม่รู้ว่าเรื่องเนี่ยเอ็มเขาไปต่อยใครหรือเขาไปเตะใครอะไรเงี้ยแต่พอมาถึงผมอะหลังจากที่ผมกลับมาจากเยี่ยมญาติ
ครับ อืม เยี่ยมญาติเสร็จ
เด็กบอกว่าเนี่ยพี่เอ็มเขามาตบเนี่ยมันยืนเยี่ยวอยู่แล้วนี่มันอยู่ในเครือเราแล้วไอ้เหี้ยแม่งไม่ได้แล้วนี่หว่าเราก็ถามว่าเอาไงเราก็ถามว่ามีเด็กยุทธยาด้วยอะยุทธยาตอนนั้นก็กินข้าวอยู่ของเปรมใช่ป่ะบอกเอาดิแล้วมีปทุมด้วยใช่ป่ะล่ะเอาดิก็คุยอย่างเงี้ยคือจะออกเปล่าออกก็ออกถ้าออกก็ออกนะตกลงแล้วเอาอย่างนี้นะก็คือคุยกันแล้วคือมันไม่ใช่เรื่องเล่นนะ
อืม
เอาเปล่าคือทุกคนน่ะรอผมเข้าใจไหมเพราะเรื่องมันเกิดต้องนานแล้วโค้กเพราะผมมาอยู่ในห้องญาติแล้วไอ้เนี่ยคือเด็กมันโดนรังแกนี่หว่าแล้วคนเนี้ยเขายืนเยี่ยวอ่ะแล้วอยู่ๆอ่ะเขาเดินไปต่อยอ่ะ
อืม อืม อืม
ผมก็มองว่าเขาเกเรเกินไปป่ะโค้กผมเคยฟังแล้วนะว่าคือเขาอ่ะเคยพูดที่โค้กหรือเปล่าไม่รู้ว่า
ว่า
เพื่อนผมหรือพวกผมเนี่ยไปต่อยคนยืนเยี่ยวหรืออะไรอ่ะ
อืม
จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะจริงๆแล้วผมจะบอกว่าคือคนที่ไปต่อยคนที่ยืนเยี่ยวนะคือเขานะ
อ๋อกดติดตามช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่กันทุกแพลตฟอร์มนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆทางช่องเรา กดลิงก์ไปใต้คลิปนี้เลยครับ
ฟันแล้วมันฟันอีกไม่ได้
ครับ
ผมก็ฟันไปสุดแรงอะแต่คือมันพับอะเพราะเขาถึงตัวผมอะ
ครับ
มีอะไรเพื่อนคุยกันก่อนใช่
อืม ครับ
มันบอกแกไม่เกี่ยวอย่ายุ่ง
แต่คือจะประชันชิดเราแล้วนะ
ผมก็หันหลังเพราะผมอะนั่งทับมีดอยู่อะผมก็ลุกผมก็หยิบมีดผมฟันเลย
ครับ อืม
พอผมฟันเลยปุ๊บเขาแทงผมผมล้มผมไม่รู้ว่าผมโดนแทงเท่าไหร่อะแต่ผมล้มไงน้องมันก็ดึงผมขึ้นมาอะแล้วผมก็บีบ
ครับ
บีบแล้วผมหายใจไม่ได้ผมหายใจไม่ได้เพราะบีบแล้วคือเลือดมันออกเยอะมากเลือดมันออกแบบคือหายใจทีเลือดมันเงี้ยมันออกมันพุ่งเงี้ยผม
ครับ ราสเบอร์รี่หอมหวานเข้มข้นเติมความสดชื่นให้คุณต้อง K&S Thailand